ประเด็นเรื่องคลิปอ่ะเออคลิปอ่ะ
พี่คลิป เฮ้ยเอามาฟังไหมคลิปมาฟังนะพี่ได้ยินเสียงยัง
อ่า เขาบอกเป็นไทกรอ่ะ
ว้ายไม่พูดดิ
นี่อัจฉริยะมาพูดแล้ว
ขึ้นศาลเองนะจริงมั้ย
อัจฉริยะมาพูดแล้วอ่ะ
เนอะเอาเรื่องหมูเถื่อนมาก่อนสิไหนอัจฉริยะว่าไง
อ่า นี่ไงเดี๋ยวนะ
หมูเถื่อนมันมีเสียงมาเมื่อเช้าจำได้ไหมที่เมื่อเช้าเราให้ฟังน่ะ
นี่
แล้วก็ธรรมนัส
อืม
คือวันนี้เขามีการประชุมครม.กันที่หนองบัวลำพูใช่ไหมล่ะแล้วนายกก็บอกว่าที่มาประชุมครม.ที่หนองบัวลำพูเขาเห็นว่าเป็นจังหวัดเล็กแล้วก็แบ่งเป็นพื้นที่
อีสานเหนือตอนบนหนึ่ง ห้าจังหวัด
ตำบลหนึ่งตำบลล่างแล้วก็นู่นนั่นนี่ก็อันนี้จะมีเลยมีหนองบัวลำพูมีอะไรแต่มีอะไรคนนี้แหละนะคือเวลาเขาจะไปครม.สัญจรเขาจะมีคำอธิบายอ่ะ
อืม ว่าไปที่นี่เพราะอะไรเหตุผลคืออะไรนะ
ทีนี้ก็ปรากฏว่าคุณธรรมนัสโดนรุม
อืม
อันเนื่องมาจากว่าในโลกออนไลน์เนี่ยทุกแพลตฟอร์มเลยเขาก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งโทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
อืม
โทรศัพท์ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเคลียร์ปัญหาเรื่องจำนวนหมูเถื่อนเนี่ย38 ตู้38
หมู ตู้
ตู้ตู้หนึ่งเนี่ยมัน
สองตันกว่า
2,000 กว่ากิโล
อ่า
ตี 2,000 กิโลตู้หนึ่ง 2,000 กิโลทีนี้มันโดนปราบปรามอยู่ดังนั้นจึงต้องเคลียร์38 ตู้ซึ่งอตีไป40 4 2 18โอ้โหพี่มันเยอะมากนะหมูเถื่อนเนี่ยก็ให้ทะลักออกไปที่ลาว
อืม อืม
ให้ออกไปที่ลาวก็ถามอีตาคนนี้ว่าจะช่วยผ่านเปิดทางให้เราได้ไหมถ้าเปิดทาง38ตู้ซึ่งตู้หนึ่ง 2,000 กิโลเนี่ยเราใช้คุณ10 ล้านบาท
อืม
อันนี้ว่าพี่พูดมาตรงๆเรากันในพี่พูดมาตรงๆแล้วไม่เลยแล้วเขาก็เจรจากันอย่างนี้ทีนี้คลิปอันนี้มันหลุดออกไปคนก็ไปถามธรรมนัสเมื่อเช้าก่อนเข้าที่ประชุมครม.ธรรมนัสอ่ะลีลาเป็นคนที่ลีลาแบบลีลาพระการเลยอ่ะอะไรนะคลิปอะไรหรออ๋อพอได้ยินมาบ้างได้ยินว่าเป็นทอทหารนักช่วยเหลือคนนะ
อ่า
นี่คือลีลาธรรมนัสไงคือจะต้องแบบว่าวาดลวดลายฉวัดเฉวียงไปแล้วก็ปึ้งทอทหาร
อืม นั่งเดากันไม่รู้นั่งไล่รายชื่อกันอยู่นะ
ก็น่าจะถึงฮะแต่
ทอทหารเอาหมวดหมู่
<laughs>
ไม่ใช่ตมน่าจะ
ทหารก่อนเอาหมวดหมู่ไม่ใช่หมวดหมู่
ศุลกร
ทนายความก่อนไปถึงปึ้งปึ้งปึ้งแล้วในที่สุด
เอาตามความเป็นจริงไหมอ่ะ
หลังจากธรรมนัสบอกว่าไอ้เจ้าเรื่องนี้
ก็รู้แล้วเสียงใคร
คือ
รู้แล้ว
หมูเถื่อนเนี่ยธรรมนัสให้รายละเอียดเพิ่มเติม
ตัวย่อ
ไอ้คลิปหลุดระหว่างเจ้าหน้าที่ศุลกากรคนหนึ่งพูดกับผู้ชายคนหนึ่ง
ทรหารแล้วกัน นักแฉ
ที่ไปเคลียร์หมูเถื่อนว่าถ้าทำได้เนี่ยจะจ่าย10 ล้านบาทให้ปล่อยหมูเถื่อน38ตู้ที่ถูกอายัดไว้ในคดี
ก็คนเราถ้าเป็นนักแฉเนี่ยเรื่องสำคัญต้องดูตัวเอง
161 ตู้ไง ในคดี 161 ตู้คือเอาออกมา38ตู้ได้ไหม
อ่า
ไม่ใช่นักแฉนัก
แล้วเนี่ยตู้หนึ่งเนี่ยมัน 2,000 กิโล
ช่วยเหลือสังคมถ้าตัวเองโดนก็
อัจฉริยะไม่ปล่อยให้เรามานั่งเอ๊ะใครต่อใครวะอ๋อเดี๋ยวนะอัจฉริยะบอกว่าไอ้คลิปเนี่ย มันเป็นคลิประหว่างไทกรพลสุวรรณ
ก็เดี๋ยวกำลังให้ปลัดตรวจสอบอยู่
นักเคลื่อนไหวทางการเมืองคุยกับนายธนดล
อยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะทำงานของธรรมนัส
อยู่คนเดียวพี่อยู่คนเดียวคุยได้เลย
โดยอ้างว่าได้รับคำสั่งจากธรรมนัส
ประการที่หนึ่งเนี่ย
ให้ไปคุยกับไทกรว่า
สะดวกคุยว่าถ้าวันพุธนี่น้องอยู่กรุงเทพไหม
สามารถเคลียร์หมูเถื่อนให้ได้ไหม แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายอะไร
วันพุธอยู่ครับพี่ครับพี่มีอะไร
ก็เสนอตัวเลขไป10 ล้านบาท ซึ่ง ตอนนี้ DSI เนี่ยกำลังเรียกตัวบุคคลเหล่านี้เข้าไปชี้แจงสรุปว่าใครเรียกจากใครกันแน่
อืม
คนเจ้าหน้าที่
เอ๊ะ
กรมศุลกากร
ไทกรมีอำนาจในการเคลียร์เหรอ
ฉันก็ว่า
เออ
ฉันว่ามันแม่งทำแม่ง
ลูกน้องรัฐมนตรีไปขอให้คนนอกช่วยเคลียร์อย่างเงี้ยเหรอ
ฉันว่ามันทำแม่งทำแม่งนะ
มันแปลกๆนะ
มันแปลกนะเอาไปฟังคลิปก่อนจ้ะ
ป้องกัน200 กว่าล้าน อยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
อยู่คนเดียวพี่อยู่คนเดียวคุยได้เลย
ใช่ใช่ใช่เสียงไทกร
ประการที่หนึ่งเนี่ย สะดวกคุย ไปแล้วเขาก็จะมีค่าบริหารจัดการให้10 กิโล
โอ้โห
ช่วยเขาหน่อย
ของบริษัทอะไรพี่
มีอยู่38ตู้อะ
บริษัทอะไรนะไม่ได้ยินไม่ชัด
ไอ้อะไรนะเดี๋ยวผมจะส่งไปให้หรอกในไลน์นะเดี๋ยวจะส่งชื่อตู้ไปคือเรื่องนี้นี่มันเกิดขึ้นก่อน ตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อนนู้นนะ
ไม่แล้ววิธีการทำเนี่ยพี่รู้วิธีการทำก็คือจะให้ปล่อยตู้ใช่ไหม
ปล่อยตู้พ่อนเป็นสินค้าผ่านแดนไปประเทศลาว
อ๋อ
มันขออนุญาตถูกต้องหลักฐานถูกต้องหมดทุกอย่างแต่ทางกรมปศุสัตว์ไม่ตรวจ
ปล่อย ปล่อยตู้ 38ตู้ให้10 โลนะ
ครับ
โอเคเรื่องนี้เรารู้กันสองคนนะพี่ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังต่อนะ
ใช่ แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ถ้าปล่อยปุ๊บผมจะให้มันถอนคดีให้ที่ฟ้องกรมศุลกากรไอ้กรมปศุสัตว์อยู่240 ล้านมันฟ้องอยู่ถ้าปล่อยปุ๊บปล่อยถอนให้เลย
ชื่อบริษัทอะไรอ่ะ
เรารู้กันสองคนนะพี่อย่าไปบอกใครนะ
แกคนดูฉันนะ3,500ตั้งแต่เที่ยงแล้ว
เอ๊ะถ้าฟังจากเสียงนะพี่ปอง
จัง
น่าจะสลับกันนะข้อมูลที่คุณอัจฉริยะบอกนะว่าหมายถึงว่าคนไปขอร้องเนี่ย
เหรอว่า
นะเพราะว่าตามข้อมูลอันนี้ต้องบอกว่าตามข้อมูลที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ให้ข้อมูลเอาไว้นะว่าเป็นการคุยกันระหว่างททหารที่รัฐมนตรีธรรมนัสบอกใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
กับอีกคนหนึ่งเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ศุลกากร
เจ้าหน้าที่ศุลกากรนะททหารเนี่ยเป็นคนไปขอ
ขอแล้วนี่
ให้ช่วย ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยนะแล้วก็ถ้าช่วยได้เนี่ย
อืม
มีเขาเรียกอะไรมีค่าบริหารจัดการให้10กิโล10 กิโลก็คือกิโลเนี่ยเวลาเขาจะพูดเงินเนี่ยกิโลหนึ่งก็ล้านหนึ่ง
เออ กิโล
10กิโลก็10ล้าน
เออ
อ่า นะ
ไทกรนะได้ไลฟ์ผ่านทาง Facebook นะ ชี้แจงว่าตอนนี้มีการเบี่ยงประเด็นเรื่องหมูเถื่อน หลังจากมีคลิปเจ้าหน้าที่กรมศุลคุยเจรจากับคนหนึ่งให้ปล่อยตู้คอนเทนเนอร์หมูเถื่อนแลกกับ10 ล้านบาท ข้อเท็จจริงไทกรบอกว่า พูดคุยกับที่ปรึกษาคนหนึ่ง ของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคือธรรมนัส
อืม
เพื่อจะนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์38 ตู้ ข้างในบรรจุเนื้อหมูสำแดงถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อจะส่งออกไปลาวเอาเข้ามาแล้วเอาไปลาวทุกขั้นตอนมีเอกสารถูกต้องชัดเจน ไทกรบอกว่าสิ่งที่ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนย้าย38 ตู้นั้นได้เนื่องจากกรมปศุสัตว์ไม่ยอมออกใบอนุญาตเคลื่อนย้ายซากสัตว์ให้ ทำให้บริษัทเจ้าของตู้ ได้รับผลกระทบ มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากกรมปศุสัตว์เป็นเงิน243 ล้านบาทขณะนี้คดีอยู่ในการพิจารณาของศาล ไทกรบอกว่าที่สื่อมวลชนนำเสนอข่าวว่ามีการนำเงิน10 ล้านบาทมาเคลียร์เรื่องการนำเข้าหมูเถื่อนนั้นไม่เป็นความจริง ตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรือแหลมฉบังชลบุรีไม่ใช่หมูเถื่อน บริษัทเจ้าของตู้ที่ได้หลักฐานเข้าชี้แจงต่อ DSI เรียบร้อยแล้วอ้าว
อ้าวแล้วในคลิปมันมี10กิโลนี่คืออะไร
10เขาบอกเขาพูดกับที่ปรึกษา
อ่า
ก็ไม่รู้ตอนนี้พันไปมั่วหมดละไม่รู้เสียงแต่มีเสียงไทกรอ่ะใช่
เสียงอะคุณ
เสียงอ่ะใช่ใครที่พูด 10 ล้าน
คุณ อ่า
เสียงที่ดูเหมือนคล้ายเป็นไทกรคล้ายเป็นคนพูด10 ล้าน
เสียงคล้ายคล้ายคล้ายคนนั้นพูดว่า มีค่าบริหารจัดการอะไรเนี่ยค่าดำเนินการเนี่ยนะ
สวัสดีคนนึงบอกว่าพี่พูดมาเลยตรงๆ
อ่าอ่า
แต่อัดไว้
เรารู้กันสองคนนะ